ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีบ้านโป่งขบวนถัดไปเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีบางบำรุไปทางสถานีนครศรีธรรมราช ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารมาขบวนรถเที่ยวนี้โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับก่อนโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่หนึ่งครับ
เจ้าหน้าที่วิ่งเอาห่วงทางสะดวกมาเสียบไว้ที่เสาแล้วนะครับ วิ่งกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวนจะเข้ามาจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ด่วนที่ แปดสิบห้า นะครับ โอ้เพื่อนๆ เอฟ ซี บ้านโป่งยามสามทุ่มกว่านะครับ มันเงียบมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมขบวนรถกันนะครับ ด่วนนี้ แปดสิบห้า นะครับ ถนนโล่งมากเลยนะครับ ถนนจากหอนาฬิกานะครับ ไปสถานีบ้านโป่งนะครับ ห่างประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ จากหอนาฬิกาบ้านโป่งใจกลางเมืองมาสถานีบ้านโป่งนะครับ สถานีรถไฟบ้านโป่งเนี่ย ถือว่าอยู่ในใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะอยู่ในถนนเส้นหลักเลยนะครับ แสงชูโตนะครับ กมที่ศูนย์เริ่มจากหลังสถานีนะครับ ไปสิ้นสุดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับสำหรับถนนแสงชูโตนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ไปชมขบวนด่วนที่ แปดสิบห้า นะครับ บางบำรุนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วนะครับ สถานีรถไฟ สวัสดีครับ เพื่อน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  เอฟ ซี นะครับ วันนี้แอดสามทุ่มกว่าๆนะครับ แอดยังอยู่ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวขบวนด่วนที่ แปดสิบห้า นะครับ ต้นทางบางบำรุไปทางนครศรีธรรมราชนะครับ จะมาทางด้านหลังนะครับ ขบวนออกจากสถานีนครปฐมตอนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ เพราะนั้นก็เกือบถึงบ้านโป่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ มาแล้วนะครับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบห้า นะครับวันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ Alstom สี่สามศูนย์หนึ่ง นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีบางบำรุไปทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ
ผู้โดยสารวิ่งหาตู้นะครับ ตั๋วจะระบุ number ว่าคันไหนนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่แปดห้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีถัดไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
ขบวนด่วนที่ แปดสิบห้า นะครับ พ่วงรถนอนชั้นหนึ่งนะครับ นอนปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ แล้วก็พ่วงนอนปรับอากาศชั้นสองมาสามคันนะครับ ห้อยท้ายมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ